มันเหมือนลิงสมัยอะ ไอ้เงี้ย
อะไรเรียกกูทำไม
เจ้า สั่งให้กูปั้นหุ่น ความสามารถดีเนาะเป็นตัวอะไรก็เหมือนนะมึงอะ เจ้าเขาจะตัดหัวอนันตพร
น้องกู
ใช่
แล้ว
เขาให้ปั้นหุ่นเขาไม่กล้าตัดตัวจริงเขาให้กูปั้นหุ่นกูบอก 3-4 เดือนมันต้องปั้นถึง 3-4 เดือนเขาบอกเอา10 นาที
10 นาที
กูทำอะไรไม่ได้มึงนี่แหละเหมาะสุด
กูเป็นฝาแฝดกับนันทพร กูทำได้
คล้ายยังไงก็คล้ายคลึง
คล้ายนันทพร
มากสวยมากมึงยืนเฉยๆเป็นหุ่นให้กู10 นาที
ครับพระองค์
เฮ้ยเดี๋ยวได้วะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว ยืนดีเสร็จแล้วพระเจ้าค่ะเสร็จแล้ว
ไหนกูต้อง
เดี๋ยวได้ไหม
มาแล้วพระองค์ท่านเสร็จแล้ว
กูต้องทำยังไง
มึงยืนเฉยๆยืนนิ่งๆอย่ากระดุกกระดิกแค่นั้นเอง
เรา ทำให้ฉัน นั้นมีความสุข เราทำให้ทุกข์ของฉันหายไป
เฉยเฉย
เราทำให้ฉัน สุขสันต์ชื่นใจ
เมาด้วยเหรอ
เมา
ฉันจึงดื่มไปเพื่อให้บรรเทา ดื่มให้เขา ในวันสุขสันต์
ยืนนิ่งเลย
ดื่มให้ฉันในวันโศกา ฉลองความเศร้าด้วยเหล้าที่ว่า
สนิทจะมาเต้นอีก
ฉลองให้ข้าวันที่สา
ขอเดชะพระองค์ท่าน พระองค์ท่านให้หม่อมฉันปั้นหุ่น
มึงจะปั่นกูเหรอ
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วพระเจ้าค่ะ
ว้าว นันทพร ช่างสวยเหลือเกิน
เขาจะจูบป่ะ
จูบเดี๋ยวจูบต้นไทรมึงแน่
เออ
มึงบอกพวกกูก่อนอย่าไม่ก่อน
เออ มันเหมือนกับหุ่นมึงดิ้นได้เลยว่ะ ได้วะ
หม่อมฉันฝังไมโครชิประบบ AI ไว้
อ๋อมีด้วยเหรอ มันน่าจะบวกกับ ดื่ม
พระองค์เมาหรือเปล่า
ฤทธิ์แอลกอฮอล์เข้าไปด้วยน้ำจันเนี่ย
หม่อมฉันปั้นใหม่พิเศษเลย
แต่มันดูผอมแห้งมากๆเลยว่ะ แขนแห้งไปอ่ะแต่หน้ายังพอได้อยู่
นันทพรผอม นันทพรตอนนี้ผอม
อ๋อ
ผอมเลยหุ่นดีเลย
เหรอ ว่านันทพรหิวว่ะอย่างเงี้ย
ทำไมอ่ะ หิวไงอ่ะ
ดูแล้วน่าจะหิวดูตัวเหลือแต่ก้างอ่ะ มึงไปเอาอาหารมาให้นันทพรนี่เป็นครั้งสุดท้าย
ผมใช้มาให้แล้ว ค่ะ แข็งกับซี่
อ๋อนันทพรชอบกิน
แต่โอ้ย
เฮ้ยมึงเก็บให้มันดีสิวะ
ไปเลย
นันทพร
ไม่มีเขาคงลวกนานแล้วไหม
เราถือซะว่าตอนนี้เรากำลังเดทด้วยกันพี่ยังไม่เคยได้เดทกับนันทพรเลย
กินเข้าไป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 ก่อน
กินเยอะๆนันทพร
กินเข้าไป
จะได้ตัวใหญ่ๆ
กินเข้าไปดิกินเข้าไปดิ กินเข้าเร็วๆที่กินเข้าไปเดือดเข้าไป กินเข้าไปดิกินเข้าไปดิ
ว่า นันทพรมันจะสวยมากเลยนะ
สวย
เดี๋ยวกลับไปกูจะบูน บำเหน็จรางวัลให้มึง
พระเจ้าค่ะ
นะ เอาเลย
เหมือนนันทพรจะหิวน้ำ นันทพรจะหิวน้ำ
กูเห็นไม่ค่อยชัดว่าตรงนี้มันอยู่สูงไปมึงช่วยกันยกนันทพรไปข้างหน้านี้ คนจะได้เห็นชัด
นิ่งแล้วนิ่งแล้ว เดี๋ยวข้าลงตอนนี้กูให้หมดเลย
น้ำนันทพร
ที่
ไม่ประเด็นคือจะไม่มาทางเราใช่ปะ อุ้ยอย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้นะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้วฝาเปิดแล้วค่อยๆเปิดแล้ว
นันทพรจะชอบนันทพรจะชอบ
ชอบ นิ่งไว้นิ่งไว้นันทพรนิ่ง
นันทพร
มันเป็นไรหรือเปล่า
ขัดคำสั่งกู ทำอย่างนี้ได้ยังไง คนอย่างกูเนี่ยไม่มีใครกล้าขัดใจกู
พระเจ้าค่ะ
คอยดูนะ
นิ่งไว้นันทพรนิ่งไว้ มีดปลอมมีดปลอม
ปอบเหี้ยอะไรเนี่ยดังเฟี้ยง
อะไร
ดังเฟี้ยง คอยนะ
นี่ไง
มึงจะยกขึ้นไปทำไมมึงเอาลงมาดิ เออจับมือนี่นะ คอยดูนะ กลับไปนะ จะฟันตายกิน
เป็นระบบ AI ถ้ามีอะไรมาทำร้ายผมก็ลบลบลบ
ไอ้ฟ้า เฮ้ยจับดีๆนะ จับมัน
พระองค์ท่านเมาเปล่าฟันไม่ตรงแล้วแทงไม่ถูกนะเนี่ย ทีหลังเมาอย่าไปก็หม่อมฉันนะ
มา
วันนั้นออกไปให้คนหนึ่ง สรุปหลับ หนีกลับบ้านเลย พระองค์ท่านเมาแล้วเก็บมีดแต่พระเจ้าค่ะ ลงท่าน ท่านทำอะไรอ่ะ
แทงไงโอ้โหทีนี้ฟันไม่โดนนะ เฮ้ย จับดิ จับดิ
พระองค์เมา
จับไว้จับไว้ดีๆเลย
เออนะ
อุ้ยเสียงตายมาก
เมาพระองค์เมาตาลายแล้ว
โอ้ยเยี่ยมมาก
อะไรอ่ะ
ปาตูด
นี่หุ่นนิ่งๆดิ
เดี๋ยว มันไม่ใช่หุ่นนี่หว่า
หุ่น
ชอนเอง
อีชาย
หายนะ
มึงจอดกูอีชาย
ชอบหนี
คิดจะโกหกพระองค์ท่าน
เรื่องใหญ่แล้วครับ อยู่กันไม่ได้แล้ว
ไอ้นี่นะไอ้บ้า